ป้าพร
มีอะไรมะเมียว
มานี่หน่อย
มีอะไรมะเมียว
เอ้าหาที่ขึ้นให้หน่อย หาที่ขึ้นให้มันได้นะ โอ้ยปวดขาป้าพรมาเรียงอันนี้ขึ้นให้หน่อยเนี่ย
ไหนไหนเรียงทิทเมนต์นี่เหรอ
ใช่เรียงให้มันสวยให้เป็นระเบียบด้วยนะไปเข้าห้องน้ำก่อน
มะเหมี่ยวพวกสินค้าตัวทดลองมันเปื้อนไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดออกหน่อยนะ
ค่ะเจ๊ ป้าพรอยู่ไหนแล้วป้าพร
มีอะไรมะเมียว
ไปเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวทดลองหน่อยมันเปื้อน
อย่าแป๊บนึงนะถูพื้นให้เสร็จก่อน
ตอนนี้เช็ดให้สะอาดด้วย
มะเหมียว
ค่ะเจ๊
อ๋อ งานที่เจ๊สั่งเรียบร้อยหมดไหม
เสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างค่ะเจ๊
เยี่ยมมากงั้นวันนี้อยากกินอะไรสั่งเลยเดี๋ยวเจ๊เลี้ยง
จริงเหรอคะเจ๊เอาเมซอนแก้วหนึ่งนะคะ
ได้ได้สั่งเลยเดี๋ยวเจ๊จ่าย
พี่คะที่นี่รับเงินขาดไหมคะ
ขาดเยอะไหมคะ
ขาดไม่เยอะค่ะพี่
ขาดเยอะขนาดนี้ไม่รับค่ะ
แต่ว่าหนูมีเงินอยู่แค่ใบนี้ใบเดียวหนูอยากได้แชมพูกับสบู่อะค่ะ
น้องลองเอาไปแลกที่ธนาคารดูนะคะเขาน่าจะให้แลกอยู่
วันเสาร์อาทิตย์ธนาคารปิดค่ะ
ปิดก็รอแลกวันที่เขาเปิดนะคะแต่ร้านพี่ไม่รับเงินขาดค่ะ
หนูไปมาหลายร้านแล้วไม่มีร้านไหนรับเลยอะค่ะพี่รับไว้ได้ไหมคะธนาคารเปิดแล้วพี่ค่อยเอาไปแลก
น้องถ้าพี่รับไว้พี่ก็ต้องเสียเวลาไปแลกน้องเอาไปแลกเองแล้วค่อยมาซื้อนะคะ
แต่หนูจำเป็นต้องใช้วันนี้จริงๆรับไว้เถอะนะคะพี่
เชิญข้างนอกนะคะพี่จะคิดเงินให้ลูกค้าลูกค้าเชิญค่ะ
น้องเงินขาดเหรอแลกกับพี่ก็ได้นะ
พี่ให้หนูแลกจริงๆเหรอคะ
อืมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ธนาคารเปิดเดี๋ยวพี่ไปแลก
ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะพี่
ครีมซองเยอะขนาดนี้ใครจะไปหาเจอ พี่คะ
อ๋อค่ะ
หยิบครีมให้หน่อยค่ะอย่างละซองครีมซองเยอะขนาดนี้หาทั้งวันหนูก็หาไม่เจอ
ค่ะเดี๋ยวหยิบให้ค่ะจุฬาแตงโม อ่ะลูกค้าไปไหนแล้วอ่ะพี่หมวยของลูกค้าเสื้อลายนะ
สี่สิบห้าคูณสอง สี่เก้าคูณสอง
ของหนูเป็นเท่าไหร่คะพี่
ทั้งหมดสี่ร้อยสี่สิบสองบาทค่ะ
โหปกติหนูเคยซื้อหมดนี่แค่สองร้อยกว่าบาทเอง ร้านพี่ขายซองเท่าไหร่เนี่ยทำไมถึงตั้งสี่ร้อย
ตั้งสิบซองสี่ร้อยนี่มันแพงเหรอคะลูกค้า
ไม่หนูซื้อแค่อย่างละซองอันนี้เป็นตัวอย่างหนูเอามาจากบ้าน
อุ๊ยขอโทษค่ะลูกค้าพอดีน้องเขาหยิบมาให้พี่พี่ก็คิดว่าต้องคิดรวมกันหมดเลยขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ซองเปล่าที่หนูเอามาฝากทิ้งด้วยนะคะ
มิลินทำไมคะแนนภาษาอังกฤษถึงน้อยที่สุดในห้อง
ก็หนูไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ
แล้วทำไมหนูถึงไม่ชอบภาษาอังกฤษล่ะ
หนูไม่เข้าใจ พอมีการบ้านภาษาอังกฤษป้านกก็สอนไม่ได้ นี่ไปเลย
มิลินหยุดเล่นแล้วก็มาช่วยป้าทำงานบ้านบ้างสิ
ไม่เอาหนูขี้เกียจ
แบบนี้ไม่ไหวแล้วนะมาป้าจะยึดละ
ป้าน้องเอาของหนูคืนมา
ไปช่วยป้าทำงานก่อนเสร็จแล้วจะคืนให้ไปไปลุก มิลินป้าตามหาตั้งนานไปไหนมาไหนทำไมไม่บอกเล่นเกมอีกละไม่ให้เล่นที่บ้านก็แอบมาเล่นกับเพื่อนอีก
หนูเบื่อถ้าไม่ให้หนูเล่นเกมแล้วจะให้หนูทำอะไรล่ะ
จ้าว่าไงป้านกนิวทำงานอยู่
ตั้งแต่ปิดเทอมมาลูกแกนะเล่นแต่เกมการเรียนก็ไม่สนใจเลยนะยิ่งวิชาภาษาอังกฤษนะสอบได้คะแนนน้อยที่สุดในห้อง
นิวเห็นลูกเจที่ร้านอ่ะเขาชอบเรียนภาษาอังกฤษจากแอป ไฟว์ วัน Talk เอางี้ไหมป้านกเราลองให้มิลินทดลองเรียนฟรีดูไหมจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วย
แต่ลูกแกมันไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษเลยนะ
แอปเนี้ยคุณครูเขาสอนสนุกมิลินน่าจะชอบนะ
ตังตังไปเรียน Five One Talk ด้วยกันไหม
โห Five One Talk เหรอไปสิ
Yes ตัง
เจ็บโอ้ จีอะไรก็ยาว
A yellow car.
It's a green monster.
It's a green monster.
What is it?
It's a bear. It's brown and yellow.
Next one. Click.
A yellow bear.
Yes.
เก่งมากลูกเก่งมาก
ป้าพ่อกับแม่มาแล้ว
มิลิน
มิลินลูกพ่อ
Hi Mom and Dad, I miss you so much. I have something exciting to show you.
เดี๋ยวนี้เก่งภาษาอังกฤษนะเราน่ะ
ก็หนูเรียนจากแอป Five One Talk ไง
มิลินโชว์เกรดภาษาอังกฤษให้พ่อกับแม่ดูหน่อย
วิชาภาษาอังกฤษหนูได้เกรดสี่เลยนะ I love learning with Five One Talk.
เรียนออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา หลักสูตรเหมาะกับทุกช่วงวัย มีเกมให้เล่นเพื่อดึงดูดความสนใจเด็กในการเรียน ทำให้เด็กๆรู้สึกสนุกไม่กลัวภาษาอังกฤษ ครูใจดี เพราะผ่านการอบรมจิตวิทยาเด็ก สามารถดาวน์โหลดแอป ไฟว์ วัน Talk ฟรี และทดลองเรียนฟรีได้เลย
พี่คะแป้งที่หนูซื้อไปมันแตกค่ะ
เอ้า แตกจริงด้วย ซื้อไปวันไหนคะ
เพิ่งซื้อไปเมื่อกี้นี่เลยค่ะ
หรอคะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปลี่ยนอันใหม่ให้นะ
เออไม่ต้องค่ะพี่ หนูขอเปลี่ยนเป็นเอาเงินคืนได้ไหมคะ
อ้าวแต่พี่ก็จะเปลี่ยนอันใหม่ให้ทำไมถึงจะเอาเงินคืนล่ะ
หนูไม่อยากใช้แล้วค่ะ กลัวไปแล้วมันแตกอีก
อ๋อไม่ต้องกลัว เดี๋ยวพี่แกะให้ดูตอนนี้เลย
เออพี่พี่ไม่หรอกค่ะ หนูขอเป็นเงินคืนดีกว่า
ไม่ได้ค่ะ ต้องเปลี่ยนคืนเป็นแป้ง เอาเงินคืนไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
เออ
เดี๋ยวนะ ที่ร้านเราไม่มีแป้งตัวนี้นี่ น้องคะ ร้านพี่ไม่มีแป้งตัวนี้นะ น้องจำผิดร้านหรือเปล่าคะ
เออหนูน่าจะจำร้านผิดค่ะ
อ้าว ซื้อร้านไหนก็จำไม่ได้เหรอ
อ่ะแม่ ถ่ายรูปให้หนูหน่อย
ซื้อของก็ต้องถ่ายรูปเหรอ
ชีวิตต้องมี story อ่ะแม่ แม่
อะไร
ถ่ายสิ คนจะได้รู้ว่าหนูใช้ครีมแพง
หนึ่งสองสาม
เซราวีร้านนี้ถูกจังหกร้อยห้าสิบเอง แบบกระปุกเจ็ดร้อยห้าสิบถูกไม่ไหว ซื้อครีมไปฝากคุณแม่ดีกว่า
เอ้า เก็บทำไม
แม่มีตังค์จ่ายเหรอ หนูแค่มาถ่ายคอนเทนต์
ฮะ
พี่ อันนี้ขอแกะลองได้ไหม
อุ๊ย แกะลองเลยเหรอคะ
ถ้าไม่ลองจะรู้ไหมว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไง
อืม ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ช่วย เรียบร้อยค่ะ
เอาอันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเลือกของเพิ่มแป๊บนึง นี่ค่ะ คิดเงินเลย
ร้อยสี่สิบเก้าบวกร้อยยี่สิบเก้าเป็นสองร้อยเจ็ดสิบแปดค่ะ
นี่ค่ะ
ทอนยี่สิบสองบาทนะคะ
อุ๊ย
นี่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เดินไปหน้าร้านมาสูตรนี้ไม่มีเติมหน่อยนะ
ค่ะ ได้ค่ะป้านก
เออ พี่หมวยลังเยอะแล้ว ตามคุณตามาเอา แล้วก็มันจะได้เคลียร์ๆจะได้ขายออกไปเนาะ
ได้ค่ะ
gift shop ขายดี แต่ว่ามันดูเละๆยังไงก็ไม่รู้ มาจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย เออ เสร็จแล้วเรียกป้ามาดูนะ
วันนี้ไม่ต้องใช้แรงไปใช้คนอื่นดีกว่า มิ้งเดี๋ยวเอาอันนี้ไปเติมด้วยนะป้านกบอกว่าหน้าร้านไม่มีอย่าลืมล่ะ มานี่หน่อยเร็วๆโทรตามคุณตาให้มาเอาลังนะป้านกสั่งรู้ไหม มิ้งสต็อกมันรกมากเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย gift shop อะจัดให้ใหม่ด้วยนะจัดเสร็จแล้วเรียกพี่ด้วยพี่จะมาดู นกยังไม่สั่งขนาดนี้พี่หมวยเป็นใครมาสั่ง
จัดแล้วเหรอนี่ โอ้ยพี่หมวยนี่สั่งพี่หมวยนี่มันสั่งน้ำมูกเลยอะ อันนี้ก็ยังไม่จัดการ เนี่ย อันนี้ให้มาเติมตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้ว ไม่ผิดหวังจริงๆเลยพี่หมวย เฮ้ย พี่หมวยจ๋า พี่หมวยอยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ
มานี่หน่อยค่ะ
ว่าไงคะ
ป้าบอกตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้ว ทำไมยังไม่เอามาเติมคะ
มิ้งมันยังไม่เอามาเติมให้เหรอเนี่ย
มันเกี่ยวอะไรกับมิ้ง
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะป้านกไม่เกี่ยวค่ะ
ลังนะก็ยังไม่ได้เก็บนะ
โอ้โห
สต็อกก็ยังไม่ได้จัดเลย
แล้วเหรอเนี่ย
ไปคุยกับป้าหลังบ้านเดี๋ยวนี้เลย
หนูไม่เอาหนูกลัวหนูกลัว
แม่ค้าคะลิปเบอร์นี้ให้หน่อยค่ะ
ลิปเบอร์นี้หมดค่ะ
มีสีใกล้เคียงเหมือนเบอร์นี้ไหมคะ
สีแดงเหรอ ตอนนี้ลิปในร้านเหลือแต่สีชมพูค่ะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะ
แม่ค้ามีปัดแก้มแบบสีออกแดงๆไหม
ไม่มีนะคะ ที่ร้านเอามาแต่สีส้มพีชแล้วก็ชมพูอ่อนค่ะ
แล้วมีดินสอแขกไหม
สอแขก
ใช่ดินสอแขกที่เอาไว้เขียนขอบตาดำๆน่ะ
ไม่มีนะคะ ที่นี่มีแต่ดินสอที่เป็นยี่ห้อของไทยอะค่ะ
เอองั้นไม่เป็นไรแล้วมีหินพม่าไหม
คุณพี่คะถามแต่ละอย่างที่นี่ร้านไทยนะคะ
โอ้ย ถามอะไรก็ไม่มีสักอย่าง ไม่เอาหรอก เดี๋ยวไปดูร้านตรงข้ามดีกว่า
ก็ดูแต่ละอย่างที่ถามจะมีได้ยังไง พี่พรเดี๋ยวเช็ดฝุ่นในชั้นให้หน่อยนะคะ ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะ
พี่ทำไม่ได้หรอกเจ๊ พี่แพ้ฝุ่น
ค่ะเอ่อพี่พรคะพี่พรไปซื้อข้าวให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้เจ๊แดดร้อนก็ร้อน ถ้าหน้าพี่เป็นฝ้าขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ
เออเดี๋ยวหนูสั่งเอาก็ได้ค่ะ เออพี่พรคะวันนี้ของเข้าเยอะมากเลยอะค่ะ พี่พรอยู่ทำโอทีได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกค่ะเจ๊ วันนี้มีนัดกินหมูกระทะกับผู้ชาย
อยู่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูกลัวมันเสร็จไม่ทันพรุ่งนี้อะค่ะ
เดี๋ยวผู้ชายก็งอน ผู้ชายสำคัญ
ตอนมาสมัครงานบอกทำได้ทุกอย่าง งานหนักแค่ไหนก็ทำได้ ให้เลิกดึกแค่ไหนก็เลิกได้ จะให้หยุดวันไหนก็ได้หมด พี่พรคนนั้นหายไปไหนแล้วน่าสงสัยจะต้องติดป้ายตามหาแล้วล่ะ หรือถ้าหาไม่เจอจริง ๆ อาจจะต้องติดป้ายรับสมัครพนักงานใหม่
โอเคเจ๊ งั้นวันนี้ทำโอก็ได้ คิดตังค่ะ
อันนี้สองอัน
โอ้ยอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิด มีแป้งไหมที่มันทาแล้วมันเนียนๆอ่ะ
อ๋อมีค่ะมะเหมี่ยวพาลูกค้าไปดูแป้งหน่อย
แนะนำเป็นแป้งตัวนี้เลยค่ะ ใช้ดีมาก
เออมาตลับนึงเอาคิดตังเลยค่ะ พอแล้วเอาแค่นี้แหละ
ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ
นี่ค่ะ
ตังทอนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ลืมสบู่มีสบู่ไหม
สบู่อยู่ทางนั้นเลยค่ะ
สบู่ก็หมด ครีมก็หมด โอ้ยไม่เอาแล้วกลับก่อนนะ ลืมไปสบู่เหลืออยู่
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
คิดตังค่ะ
ยี่สิบเก้าบาทค่ะ
พี่นิวยายคนเมื่อกี้ทำตัวลับๆล่อๆมากเลย
คนไหน
นั่นพี่นิว คนที่ยืนอยู่ข้างนอกน่ะ ซื้อของเสร็จแล้วก็ไม่ยอมไป
แกก็ดูปกตินะ คิดไปเองหรือเปล่า
ทำตัวลับๆล่อๆหนูว่าขโมยของแน่เลย
ยี่สิบเก้าบาทใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องทอน ไปแม่กลับ
มะเหมี่ยวเขามาด้วยกันนี่
ตายแล้ว พูดอะไรออกไปบ้างเนี่ย
พนักงานร้านนี้สบายจังนั่งเล่นโทรศัพท์ น้องสบู่ล้างหน้าอยู่ตรงไหนอะ
อ๋อ ทางนี้เลยค่ะ
น้อง แล้วรองพื้นอยู่ไหน
ทางนี้เลยค่ะ
หยิบตัวที่มันดีๆให้พี่ตัวหนึ่ง
แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ
น้อง พี่จะได้ผงซักผ้าอยู่ตรงไหน
ค่ะ
น้อง หยิบแก้วให้พี่หน่อยมือพี่ไม่ว่าง
ลูกค้าเอาของใส่ตะกร้าดีกว่าค่ะ
ไม่เอา จะจ่ายตังค์ละ
อ๋อค่ะ
อืม ฝากหน่อย หนัก พอละ เอาไปคิดตังค์ได้ เธอ
คะ
หิ้วของไปส่งที่รถให้หน่อย
ค่ะ